สวัสดีครับผมแค่คุณนะผมจะมาเล่น Minecraft Lucky Block Diamond
ทำไมต้องมีจุบด้วยวะ
มันวูบแล้วมันไม่เท่อะมันจะ
อ๋อ โอเค วันนี้เรามากิน Lucky Block <laughs> มันยากเกินไปอ่ะ เราเรียกง่ายดีกว่าคือ Lucky Block Diamond Blue มันเองนะครับ ก็เหมือนว่ามันจะมีของใหม่ไว้ด้วยนะ ใช่หรือเปล่าวะ
มั่ว
อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะมีของใหม่แหละ โอเคนะ วันนี้นะครับเรามาเปิด
มั่ว
Lucky Block Diamond Blue นะครับ ไม่ใช่ Lucky Block Lucky Block อะไรวะเนี่ย
ไม่ ทำไม่ได้วายทำไม่ได้
โอเคนะครับวันนี้นะครับเรามาสู้กับน้องวัวเองนะครับ บอกเลยว่าน้องวัวตัวนี้เนี่ยวิ่งเร็วมากนะครับ บอกเลย เพราะว่าน้องวัว
มึงแกล้งกูเหรอ
ไม่ได้แกล้ง มันหลุดออกมาได้ไงบอย
กูรู้
อ๋อเราปิดไม่มิดหรือว่าบอยไปแอบทุบก็ไม่แน่เหมือนกันนะแหมจะแกล้งเราอะดี
แอบทุบอะไร
เน่เน
กูยังตกใจ่เลย
<laughs> โอเคโอมาเราไปเปิด Lucky Block เลยดีกว่า
เมื่อกี้ไปการเทสเงาวิ่งไวขนาดไหน
ใช่ว่าแบบวิ่งไวมากมันวิ่งเร็วได้แค่นั้นแหละนะครับจะให้เร็วกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วโอเคมากล่องแรก
วิ่งแบบเดอะแฟตอ่ะอุ้ย
ปึ๊บ วิอันนี้ปีคอนทำไม่ได้อ่ะ
ปีคอนคืออะไรวะ
นี่ไง มันวางแล้วเป็นสีดำอ่ะ เอ้า ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ทิ้งไป
อาจจะขุดแล้วได้ของดีก็ได้นะ
บอยไม่ฆ่าซอมบี้อ่ะก็ลองขุดแล้วมันไม่ได้อะไร ก็โดนประทึบมาก
ใช่
อุ๊ยอันที่เราได้เค้กมาเค้ก popular อุ๊ยเดี๋ยวนะ มีที่ขุดเหล็กวะเนี่ยไม่มีว่าจะโดนหอยบอยซะหน่อยจบแล้วเอาได้เสื้อหนังแทนใส่แทนก็ได้ <laughs> วัวใส่เสื้อหนังว้าย อ้าย
ว้าย
<laughs> อุ้ยแลกของดีเนี่ยโอ้ย จบแล้วโอ้โห
มึงอย่าฆ่าวิธีกูจะกักตัวนี้ไว้
<laughs> มันน่าจะมีวันตายนะเราต้องรีบหา diamond ครับทุกคน
มึงจำได้ครั้งก่อนมึงเป็นคนฆ่า
อันนี้แผ่นเสียงว้าย
อุ้ยไอ้นี่วิ่งเร็วกว่าไอ้นี่วิ่งเร็วกว่า
แต่กูจำไม่ได้
ไอ้นี่วิ่งเร็วกว่าไอ้นี่วิ่งเร็วกว่า
เออว่าเร็วกว่าใช่เร็วกว่าแต่ทำไม skin มันอุ้ยมันตีซอมบี้บอยบอยต้องฆ่ามันนะเออมันจะไปตีไปซี
บอทีทำ
<laughs> โอเค
ยาก
อันนี้ได้เป็นขวด potion มานะครับก็คือปลาแล้วมันจะมีของสุ่มอุ้ยเอ้าไม่ได้เลยเลยอ่ะ อันนี้เป็นหัวใจ
ไอ้นี
ปึ๊บ่ อะไรไม่รู้ลองปลา5เล่น5ขวดโอ้ยเก็บไว้ปลาแล้วกันเอ้าผมไปฆ่าบอยขอโทษ <laughs> บอยมันตายแล้วมันไม่
ไอ้ฆาตกร
drop อะไรเลยดีใจด้วย
เย่
ฆ่าตั้งนานไม่ drop อะไรเลย อะไรอะฮีโร่
อะไรเว้ย
ฮัลโหล mrteekung ฮัลโหลอะไรล่ะฮะฮัลโหลฮัลโหล kyoyakunch ว้าย
ฮัลโหล
อะไรเนี่ย
ทีลองตีดิลองตี โอ้ยโคตรแรงเลยโคตรแรงเลยไอ้บัฟนี่ไม่เชื่อกูเลย
ทำไมเหรอ อ๋อว้าย <laughs> ไปอยู่แล้วจ้าไปแล้วโอ้โหยังแหลกเลยทุกคนวันนี้คอมผมแหลกจังเลยอ่ะคอมผมไม่แรงเท่าพี่บอยเลยอ่ะ
โอ้ทีความแรงอย่างนั้นเหรอแนะนำแอปนี้
แอปอะไรเหรอ
ไม่
คอมมันต้องโปรแกรมแอปมาในโทรศัพท์ไหมล่ะจ๊ะ มั่วแล้วมั่วแล้ว
ยังโปรแกรม เอ้ยมันไม่มีหรอกโปรแกรม
อันนี้แผ่นเสียงละ ผมกลัวเปิดแล้วมันมีลิขสิทธิ์จริงเลย
มันไม่มี
เฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะซอมบี้มาไล่ควิดวิไล่ผิด villager ของบอยอะเอามาเอา
เฮ้ย
villager ทำไมกลายเป็นตัวเนี้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยกลายเป็นตัวนั้นเฉยเลยว้าย
ว้าย
ไปแล้วจ้าอ้าย อ้ายโอ้โห ใครเปิดได้ diamond ข้างล่างเมื่อกี้ว่ามันมี TNT อยู่ข้างล่างด้วย diamond น่ะ
มึงไงล่ะ
ไม่ใช่อุ้ยขวดยาอีกแล้ว
มึงอ่ะแหละ
สรุปก็คือมันให้เอฟเฟกต์เราใช่ไหมเนี่ยโอเคเก็บไว้เราต้องบวกไว้นะครับถึงมันจะได้ดี
ทีดูชุดกูเลย
โหแค่ชุดทองทำเป็นอวดดูชุดหนังกูก่อน
I'm sorry that you know I'm sorry
ว้าย ปิดแล้ว ช่วยขุดหน่อย <laughs> ขุดหน่อย
อะไรบนหัวมึงอะไรบนหัวมึง
ฮะเอ๊ะ อุ้ยที่ขุดเหล็กให้เหรอโอ้ขอบคุณนะ
อันนั้นของมึงไม่เหรอวะ
เอาแล้วมันมีกล่องอะไรวะเอากล่องที่กูวางเมื่อกี้นี่มาเอากูวางกล่องหรือกูวาง lucky block วะกูวาง lucky block
ก็มึงเราเรื่องว่าแต่กูขุดให้ยังไง
มึงก็มึงเป็นคนขุด lucky block ให้กูเออมึงเปิดให้กู
ก็ใช่ไง
กูงง
อะไรอะไรของมึงอะ
<laughs> อันนี้ hyper diamond craft ไม่ได้นะอันเดียวเองอุ้ยอันนี้ชัดจังชัดจังกินได้โอเคเก็บชัดจังไปกินบอกว่าใน Fortnite นี่คือถ้าเราปั๊มมันจะเต็มร้อยทุกอย่างเลย
เฮ้ยขอหน่อยขอดูหน่อยเฮ้ย
ฮะ
ทีบ๊ายบาย
ไปเลยไปไหนก็ไปเลย
เฮ้ย
อุ้ยขวดยา
เหมือนกูเจอซากที่เหมือนกูจะสร้างอารยธรรม
อู้อันนี้ดีอันนี้ทำอะไรวะ
อะไร เนี่ยกูเนี่ยนี่ตามมา follow me follow me ทางนี้ทางนี้
ไหน ไหน อ๋อคงไอ้สร้างที่ตายปก lucky block ลืมไปว่าเราอยู่ใกล้ไงเผื่อไปสร้างใกล้ไม่ใช่หรอก
เโอ้จบแล้วโอ
อุ้ยโอ้โหดาบอะไรอะดาบ
้
popular เหรอไม่ใช่ อันนี้เป็นธนูยิงไม่ได้นะครับ
เฮ้ยได้สัตว์จ้างสองอันว่ะกูได้สัตว์จ้างสองอันละ
ยิงไม่ได้เสกธนูก่อนมาเสกธนูมาแล้วพร้อมยิงมากบอกเลย มาไหนลองยิงหน่อยสิ โอ้โห <laughs> นัดเดียวตายเลยฮัลโหลวิดาบ
ว่ามีนะจริงๆกูว่ามีนะแต่ว่ากูแค่แม่นี่เฉยไม่เอาลูกธนูเฉย
ทีดาบนี่ไปดาบที่ damage 28เอาหรอฮะเอาหรอ <laughs> แกล้งคนไม่มีความสุขจริงเลยแต่พอตัวเองโดนแกล้งแล้วไม่มีความสุขเลยครับไม่มีความสุข <laughs> เอ้ยมันไม่ตายทำไมไม่ตายอ่ะ
โหดกว่านี้มีอีกไหม
ไม่มีแล้วตอนนี้แหลกมากอุ้ยค้างคาวเมื่อคุณบิน
Emily I can fly
บอยกูจะติดโคโรนาไหม
มึงอะตัวดีเลยอยู่กับข้างคาวอะ
<laughs> อันนี้ขวดลบกับขวดบวก
ทีกูบินได้ เรามาบินกันเถอะที
บินแต่กูบินไม่ได้อ่ะ
เหลือกี่กล่องอะ
เหลือฮะ10มังกร อุ้ยมังกรต้องเจอธนูพิฆาต เดี๋ยวนะมังกรมีอะไรอยู่ข้างบนด้วยอ่ะหมู อุ้ยเอ้ากูยิงอยู่ดีทำไม
กู Ender Dragon
มึงตายวะ
กูยิง Ender Dragon อยู่กูตี Ender Dragon
เอ้ามันตายแล้วอันนี้มึงตีหรือกูยิงวะเนี่ย
กูธนูมึงแรงขนาดนั้นเลยไงวะ
ยิงมังกรนั่นที่กูตายเหรอเนี่ย
มึงแรงยังวะ
<laughs> เสร็จกูอุ้ยหนังสือชาร์จไม่เอาเอาน้องหมูตกมาตาย
จริงๆกูจริงๆกูว่ามีแหละแต่แค่กูไม่ได้เสกลูกธนูเหมือนใครบางคนอ่ะ
ใช่หรอใช่หรอใช่หรอ
ใช่ดิหุ้ยอ้าวไม่อะไรวะเนี่ย spawn chicken
โอ้อีกแล้วโอเคทิ้งไปอุ้ยได้ธนูมาอีกแล้วเก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวบอยมันแอบมาขโมยเอ๊ะเพราะมันไม่มีเอามีเหรอมันมีนี่ป่ะ
ก็พูดอยู่ว่ากูมีแต่กูไม่มีลูกธนู
โอเค
อะไรอ่ะ
ก็เสกสิครับ
อะไรเหี่ยวอะไรเหี่ยว
ฟองน้ำ
เฮ้ยดาบอันนี้ดาบมึงมาอันนี้ดาบแบบมึงมา
ไหน ใช่ดาบนี่แหละ
นี่ดูนะดูนะ กูดาบแรงมาเยอะเลย
โอ้ยดาบบอย damage เท่าไหร่อ่ะ
151
โอเคดาบกู 28โอเคโอเค
และระยะกูตีไกลมาก
โอ้ยดาบกูอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย diamond เอามาทำอะไรเนี่ย fake diamond โอเค
เฮ้ย
diamond ปลอม
อันนี้อะไรวะเนี่ย
บอย diamond ปลอมเอาไป
ให้
เอ้ยเก็บก็ติดพิษดิรู้อันนี้จำได้กูจำได้
รู้ได้ไง ลองดู
แหมลองดูอะไรล่ะ
ลองดูนี่
โอ้นี่ไงติดพิษเลยเนี่ยกูจำได้นะ
และติดจนตายได้ไงประเด็นนะ
ใช่ ประเด็นคือถ้าเราถือเราบินได้นะอุ้ย lucky potion demon wolf potion นี่แหละ บอกเลยแต่กูไม่ตายว่ะโทษที
ฟุบฟุบฟุบ
อุ้ยดาบ damage 19โอ้โห ดาบกาจังเลยเนี่ย ว่างเปล่าอีกแล้ว
บุ้ม
อยากได้ดาบเหมือนบอยอะเราจะได้ไหมเนี่ย ได้ creeper แทนไปก่อนแล้วกัน <laughs> แต่จริงๆแค่ธนูก็แบบแรงกว่าดาบของบอยแล้วอะ
ตัดเส้นกัน
ฮะอะไร
และเส้นกัน
โอ้ย <laughs> ไปบอลก็แรงกันนะเนี่ย
โอ้
ว้ายดีแล้วก็ยังไม่เปิด
ดวงมึงไม่ดีขนาดนี้เลยเหรอวะที
มึงเปิดใช่กูไม่ได้เปิดไว้ละแหม เฮ้ย
กูหาเมื่อกี้กูเหมือนเจอ
เจออะไร
ยาสเต็ง แล้วมึงก็ teleport กูมา
อุ้ยขอโทษนะเดี๋ยวช่วยหาบอยไม่บอกว่าบอยได้ยาสติงอ่ะอยู่ตรงไหนเหรอนี่เหรอ
เนี่ย
โอเคนั่นแหละเราหายกันแล้วเนอะ
อ๋อไม่ใช่ damage ไม่ใช่ไอ้นี่ของมึงนั่นแหละกูให้
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็น diamond seed seed diamond
Diamond ย่าซีด
seed เดี๋ยวอุ้ยอันนี้ Slurpee เอ้ยไม่ใช่ Slurpee อ่านว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่สมัยก่อนผมเรียกว่า
Help
Slurpee นะครับใน Fortnite
ที help me
เฮ้ย บ้านะ อย่า
จริงๆกูก็ขึ้นมาได้แหละเพราะกูมันทาบินได้
อุ้ย อ้าว ทำไม ใส่รองเท้านี่มันไม่ใช่รองเท้า diamond boots นี่หว่าใส่แล้วมันบินเฉยเลยอ่ะ มันเอฟเฟกต์ลอยอ่ะงงเลย
ก็กูก็บีกูก็ใส่มึงดูแล้วตั้งแต่แรก
อ๋อเหรอ เอองั้นทิ้งไป หูบอยมันเป็นอุกกาบาตนี่หว่าถ้าเรายิงอ่ะ
อะไรของมึง อ๋อไม่
มันเป็นอุกกาบาตอ่ะ ดูดิโอ้
โอ้ฉัน เด็
อุกกาบาตโคตรเท่เอ้ย อะไรฮะนัดเดียวนัดเดียว
ไม่ได้แรงนะว่ะดาบกูนี่ว่ะที่มันแรงๆอ่ะ
บูฟดากอนก็ใช่ไงมึงเพิ่งรู้เหรอกูก็เพิ่งรู้เมื่อกี้อ้ายข้าว โอ้รู้สึกช่วงนี้โอ้ไม่สบายโอ้ใครๆจะติดโคโรนามึงมาติดโคโรนากูเถอะ
เฮ้ยมึงชอบ teleport มาตอนกูมีของสำคัญตลอดเลยอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะ
กูใจมึงติดโคโรนากูไง
โอ้ชุด Diamond Wolf กูอ่ะโอ้ไม่ได้แล้วโอ้จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ชุดกูหายหมดเลยอ่ะทุกคนดูดิขาผมแบบโอ้ดูดิครับทุกคน ฮะผมแบบผมก็ไม่เคยแกล้งนาทีเลยนะครับทุกคน
ไม่เคยแกล้งเลยอุ๊ยเฮ้ย โหมันค่ายไปสิแล้วมัน drop ลูกตาพิษอ่ะอุ๊ย
ทุกคน ลองฆ่าผมคุณฆ่าผมไม่ได้แล้วไม่ว่าคุณจะมีธนูแรงแค่ไหนคุณฆ่าผมไม่ได้เลย จ่อจังวะคนตายเพราะขอแค่นี้เลยนะ
ระเบิดมันระเบิดแรงไหมล่ะจ๊ะ อุ้ย
แรงเลยว้าย
อุ้ย diamond เอ้ย diamond wolf apple อุ้ยแต่มันก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะแต่ก็ได้อยู่
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
อะไรเหรอ
อะไร
อะไรวะ
ไม่มันพิมพ์มันอะไรสักอย่างมือเห็นปะ
เห็น ปึ๊บ ใกล้หมดแล้วนะครับ10 กล่องดาบนี่อีกแล้วไม่นะ ไม่เอาขอ diamond wolf เอา เกาแกะไม่เอาแกะ เอา นี่เอาวันนี้เอาวันนี้เอาวันนี้เย้
ที
โอ้โห shit
<laughs> อะไรของนายนายเอ้ย
อ้าว
กูจะไม่พูดแล้วคลิปนี้กู
นายช่วงนี้แบบโอ๊ยนายกูติดพิษนายกูติดพิษ
ไม่ใช่ เราจะไม่คุยกับแกแล้วเว้ยแกแม่งชอบล้อเรา
นายเราเปิดหมดแล้วนะนาย เราติดโคโรนาอีกแล้วนาย
แล้วเห ลือ24กล่องละ
นายเหลือกี่กล่องเหรอ อ๋อ24 กล่องโอเคเดี๋ยวเราก็ไปรอพี่นายเปิดเสร็จแล้วก็ไปสู้กับวัวกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับตอนนี้เราก็เปิด lucky block เสร็จแล้วผมมาสู้กับบอสวัวกันแล้วนะครับก่อนที่จะไปสู้กันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราส่งคนจะเนาะก็ผมไม่มีชุดเกราะนะครับทุกคน <laughs> เศร้าเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอแยกกันสักพักก่อนนะเพราะว่าผมจะไปปายานะครับ บอยบินได้เหรอ
เอ้ามีเหมือนกันเลย บินได้
อ่ะ โอเคแต่กูบินไม่ได้กู game mode เดี๋ยวขอกินก่อน
ตาจัง
มาชัดจัง
ตาจังกินนานมากอุ้ย
ก็มันก็ใน Fortnite มันปั๊มนานไงประมาณ10 กว่าวิอ่ะ ไหนลองกินดูดิ เฮ้ยนานจริง <laughs> นานกันไปปะเนี่ย บอย
นานมากๆ
มันกินได้ปะเนี่ย
ไอแบบขวดแบบไหน
ขวดชัดจังที่มึงถืออะไรเนี่ยกูกินอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ไม่ได้สัตว์จังอีแบบเหมือกินได้แต่มันบัฟกูหายไปแล้ว
อันนี้กินไม่ได้เอาทิ้งไปโอ้จบแล้วงั้นเดี๋ยวเราปายาก่อนนะครับอันนี้เป็นยาหิวจะปาทำไมวะ <laughs> โอ้ยบอย
กูก็ปลายาของกู
แต่กูระเบิด <laughs> อย่าเพิ่งขอ ไปไกลๆ <laughs> อย่ามาใกล้ โอเค เออวันระเบิดจริง
มึงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว มาพร้อมแล้วพร้อมยัง พร้อมยัง
ออกมาแล้วกูลงมาแล้วเนี่ย
โอเคลงไปเลยโอ้โหกูลงช้ามาก ปาระเบิดไปครับอ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ
น้องบัวยังไงครับน้องวัว น้องวัว
ไอ้พิษนั่นน่ะมึงอย่าเก็บพิษดิ
โอ้ยกูไม่ได้เก็บน้องวัวควิดโอ้ยโดนวัวควิด อะไรน้องวัว น้องวัวน้องวัวน้องวัวเอาขวดลบไปแดกน้องวัว น้องวัวไปกินกูตาย
<laughs> บัฟหาย
กูไม่มีก่ออ่ะเอ้ยแอปเปิลลืมแอปเปิลโอเคกินละ วัว
ฆ่ามันฆ่ามัน
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วตายเสร็จเรามาต่อกันเลยโอ้ยน้องวัวกูติด slow มาพร้อมยัง
ฮะต่อเลยต่อเลยชา
ต่อเลย มา <laughs> ตายเหอะ ไม่ตายเหรอ <laughs> ไม่มีชุดเกราะ
ทีฟังนะ
ว่า
ฟังนะ กระจอก
กูไม่มีชุดเกราะ กูตายกูโดนบัวค่ะ
มันไม่ใช่ของมันไม่เกี่ยวเว้ยมึงไม่มีดวงไงมึงเป็นคนไม่มีดวง
เศร้า ก็วันนี้นะครับเราก็แพ้กับพี่บอยไปนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามส่งแล้วผมมาเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บายบาย